ดี เค เอส ร้านขายจอยของแท้มีบริการหลังการขายต้องฉลามช็อป โยโย่เอาละครับมาสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้อยู่กับ Attack On Titan Part สิบห้า แล้วนะครับอยู่กับผมคนเดิมรีไวท์เพิ่มเติมดาบกากาก นะครับผม รีไวท์คนเดิมเพิ่มเติมดาบกาก มานะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่ part สิบห้าเราจะเป็นเรื่องอะไรภารกิจอะไรไปดูกันโยโย่ ลุยค่ะ นี่เป็นเสียงเอเลนนะครับผม เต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 ดาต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 าดา แฮ่แฮ่มาแล้ว
待ってエレン、
มาเอเลน
行かないで。
มีสาวเอเลนยังไงก็น่ารักตาโตยังไงก็น่ารัก
追いかけないと。追いかけてあの女を殺して
นี่ตอนนี้มีภาษานี่เสียใจมากนะเห็นเอเลนถูกกินต่อหน้า
エレンを。
待て、落ち着け。一旦離れろ。この距離を保ったまま奴を追うぞ。
อืม
うなじごとかじり取られていたようだが、エレンは死んだのか。
เอเรน เอเรน
生きてます。目標には知性があるようですが、その目的はエレンを連れ去ることです。殺したいのなら潰すはず。
ตอนนี้ที่เอเลนถูกกิน
目標はわざわざ口に含んで逃げています。
เอเลนถูกกิน
だといいな。目的を一つに絞るぞ。まず
นะเซ
女型を仕留めることは諦める。
นะเซ
皮膚を硬化させる能力がある以上は無理だ。
นะเซ
エレンが生きていることに全ての望みをかけ、奴が森を抜ける前に救い出す。俺が奴を削る。
มา
お前は奴の注意を引け。
了解。
ตามครับตามครับ ตามจะหนีไปไหน อ่าฮะ อ่า รีไว้ลุยหน่อยรีไว้
面談
อย่าหนีเอา
苦戦してやがるのか。
รีไว้แบบเห็นลูกน้องตายหมดแล้วรีไว้ก็แบบ นี่ มันจะเตะมันจะเตะ โอ้โหยากนะเนี่ยยากอยู่เนี่ย
ごめんねエレン。もう少しだけ
มีคาสามาช่วยหน่อยดิมีคาสา
待ってて。
มีคาสามาช่วยหน่อยมีคาสา มีคาสามาช่วยหน่อยสิ โอ้โหรีไว้โดนเตะด้วยชิบหายละ
チャンスだ。奴を削って消耗させるぞ。
รีไว้ลุก อือ เดี๋ยวตัดขาตัดขาหนึ่งนะฮะแล้วก็ อืม
奴を殺すことは諦めるんですか？
เรียบร้อยขาขาดเรียบร้อยแล้วไปช่วยเพื่อนก่อน
仲間をたくさん殺しています。
言ったはずだ。
ปล่อยไป
目的はエレンの救出だぞ。
เราต้องการพวกครับต้องการพวกเพิ่ม
確実に救うために奴を疲弊させろ。まとめて相手して。
ยังยัง โอเค
邪魔だ。
รีไวท์แบบมีแต่เพื่อนเกลียดโหดๆนะบอกเลย
なんで
เราปล่อยไททันนั้นก่อน
こうなるの？私。
แต่ผมไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นไอตัวที่แบบที่เรามาโอ้โหเชี่ยตกใจ
まとめて相手して、奴も少しは疲弊したか。それほど速力はないように見える。
โซเดบาคอม เอาปาดคอชิบหาย
俺の敵じゃない。行く。
อืมจะจะมาทำไมฮะ
俺は今、
มาทำไมฮะ
女型の巨人を追っている。
มาทำไม
邪魔な奴らを排除してくれ。
わかりました。
อืม
私、頑張ります。
ไปช่วยเพื่อนอีกแล้ว ก่อนที่ไปช่วยเพื่อนอ่ะขอหน่อยเถอะนะ
救援要請。
ขอสักหน่อย
無視はできねえ。
絶対にエレンは生きてる。
ไม่เอาไม่หนี อุ้ยโอ้ยทางหายไปครึ่งหนึ่งเลย ลุกดิรีไวลุกดิโหกากนี่ อืม โอ้ยทางเดียวเทียบจะท่าแบบจะปาดมันแบบได้เร็วๆ อืม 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 ขอแค่ขอแค่สักนิดนึงนะ ขอแค่สักนิดนะ ไม่ได้แล้วครับไม่ได้พอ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 ก่อน
くそ、また巨人が現れたのか。巨人を呼びやがって。
เพื่อนจะตายหาแล้ว ช่วยเพื่อนก่อน
俺は先に奴らを倒す。ミカサ、お前は女型を追って足止めしておけ。
了解。絶対に
ลุย
逃がさない。
ลุยลุยลุย ลุยลุย ลุยลุย
命令が出てるってのに。
ลุยจ้า โอเคเราช่วยเพื่อนได้แล้วครับ
やる。
เอาท่าไม่ตายพอดีเลยท่า เออ โอ้โห มึงมาจากไหนเนี่ย มาจากไหนฮะอยากตายใช่ไหม
体勢を立て直せ。やる。
ฮะมือมือที่จับ
周囲の巨人の討伐を頼みたい。
มือที่จับกูอะ ก่อนจับมือเอาเอาขาก่อนแล้วกันนะ อือ โอ้ผมสู้ไม่ได้แล้วตรงนี้เยอะมากบอกเลย เออ
苦戦してやがるのか。エルヴィンの判断通り
เออ
補給しておいて正解だった。おとなしくしてろ。
อืมโอ้โหที่หาย อย่าอย่าไม่เอาไม่คว้าไม่คว้าไม่เอาไม่ดี โอเค ครับพอครับพอก่อน ตัวเล็กอย่าอย่ายุ่งไม่เอาสิตัวเล็ก โอ้โห ล่อตาล่อใจจริงเลย เอาอีกแล้วครับ เออ อืม
邪魔だ。
体中かっさばいてやる。
ล่อตาล่อใจจริงเลยนะ ล่อตาล่อใจจริงเลยนะ
おとなしくしてろ。
โอเค
片付いた。次は
โอเค
面白い面しやがる。
ช่วยเพื่อนด้วยครับ โอเคช่วยเพื่อนฮะ เฮ้ยเฮ้ยได้ของได้ของเก็บ
悪い。
เก็บ
悪い。
ผมได้เปลี่ยนแก๊สเลยค่ะ ไป เพื่อนเลือดเหลือครึ่งแล้วไป วู้ นะเก็บแก๊สอันนึงแล้วไปเลยครับพุ่งเหลาจ้ะ
悪い。
เนี่ยต้องพุ่งเหลาแบบนี้
まとめて相手してやる。
อย่างนี้มันเร็วกว่า ปุ้งอย่างนี้เร็วกว่า
俺の敵じゃない。
นะถ้าถ้าเกียร์ตะกี้ถึงตั้งเจ็ดพันนะครับถือว่าโหดมาก
どうした化け物。
ทำอะไรกัน ทำอะไร
何が起こってやがる。
ผมว่าผมจะฆ่าตัวเล็กก่อนดีไหมเนี่ยเออ
俺はどうしたら。
เออ อือ ตัวเล็กตายแล้วฮะโอเคตัวเล็กฮะถ้าเป็นดาบยาวอย่างนี้ท่านผู้ชมมันจะฟันได้ครึ่งฟันได้ครึ่งหนึ่งเลยนะมันจะฟันแบบคีได้สองตัวครับ มันเลยดีมากสำหรับที่แบบผมถึงถึงใช้นี่สองอัน
どうした化け物。
ชี้ไปดิชี้ไปดิ
無事なら手伝え。
ขอดาบหน่อยนะ
周囲の巨人を倒すんだ。任せてください。やってやりますよ。
ขอไปก่อน เอาของมาให้ค่อยแน่ ขอของแน่
助かった。
ขอของแน่
助かった。
ของเต็ม
助かった。
ของเต็มครับ
救援要請だ。無視はできねえ。
มาช่วยเพื่อน มานะฮะกลุ่มเก่าแม่งตายเกลี้ยงเลยครับไม่เหลือเลยครับแต่พาที่แล้วแม่งโคตรเศร้าอ่ะ
まとめて相手して。
นี่ฮะมันจะฟันสองตัวไหมท่านผู้ชมเห็นปะมันฟันถึงทั้งสองตัวนะอยู่ดีนี่ขาหลุดทำไมเห็นปะล่ะก็ก็มันเป็นดาบซามูไรฮะ
邪魔だ。まとめて相手して。おとなしくしてろ。
อือ
一体何が起こってる。
มันเลยเป็นข้อดีอ่ะอาจจะฟันเบาลงมาหน่อยแต่มันสามารถฟันคีได้ถึงสองตัวนะครับ ไป ไปครับ ไปด่วนครับ
巨人を呼んだか。奴がまた走り出すぞ。
逃がさない。エレンは私が助ける。
อืมอืม
まとめて相手して。
เออขาขาดนะฮะเราจะไม่ให้มันเหลือนะจะไม่ให้ มีไททันเหลือจะไม่ให้มีไททันเหลือ
俺の敵じゃ。どうして化け物。
อุ้ยโอ้ย มันวิ่งได้แล้วเหรอ
手を貸せ。周りの巨人の排除を頼む。
リヴァイ兵長、了解しました。
มันวิ่งได้แล้วเหรอ มันวิ่งได้แล้วเหรอ มันวิ่งได้แล้วเหรอ
邪魔だ。そう暴れるな。何度も削いでいられるほど時間がねえ。
อือ โอเคครับ
さっさと女型に追いつかねえ。
คุย เล็งมันไว้ฮะ
どうして化け物。
เล็งมันไว้ครับท่านผู้ชม เพื่อนเราจะตายแล้วเนี่ย เรียบร้อยรอดว่ะ
悪い。
ไปครับ อย่าปิ๊บปิ๊บปิ๊บ เออหูยอย่างนี้ก็ขาดอะบอกเลยถ้าวนอย่างนี้นะครับถ้าวนอย่างนี้ก็ขาดอะบอกเลย
俺の敵
ไปครับ
奴の回復が追いついている。
ขาด
あと少しだ。やる。
ขาดค่ะ
おとなしくし。
ผมว่ารีบไปทำภารกิจไอ้ค่ายนั่นนะ นะครับ อันนี้นะครับต้องปาดต้องปาดทั้งหมดนะครับไม่นั้นมันจะ
エレンは生きてる。
เออ
絶対に生きて助ける。
เออ
了解。
เออ เรียบร้อยจะเตะเหรอ ไม่ทันหรอกอีหนู ไม่ทันหรอก โอ้โห มันช่างเย้ายวนจริงๆ
おとなしくしてろ。
เตะใครเตะใครดูด้วยเตะใครแขนหลุดแล้วอย่าอย่าอย่าซ่าขอร้อง อุ้ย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  เออ เรารีบทำก่อนท่าจะหมดครับแล้วท่าหมดแล้วเราค่อยไป ไปที่ทีหลังโอเคเปิดแล้ว
おとなしくして。
เออ อย่าซ่าอย่าซ่าขอร้อง ระวังครับระวังมันเอาปากกัด
早すぎて
ระวังมันเอาปากกัด
女型が守る暇もない。
ระวังมันเอาปากกัดเอ้ยอุ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย หยุดเล่นก่อน หนีได้หนีก่อนหนีได้หนีก่อน มา เราพร้อมครับ เลย โอ้ไททันตัวนี้ก็ จะโดนให้ได้นะ โอเคช่วยพวกพ้องครับ ช่วยพวกพ้องแป๊บนึงครับเรียบร้อยครับ ช่วยพวกพ้องครับ ช่วยพวกพ้องแป๊บ อืม
おとなしく。
ช่วยพวกพ้องแป๊บ ช่วยพวกพ้องแป๊บหนึ่งโอเคไปต่อ มันหนีรู้สึกว่ามันหนีใช่ไหมฮะ ไอ้ข้างบนก็โดนไททันกินไอ้บ้าเลย อะไร
どうして。
โอ้โหมันฟื้นตัวเองได้ครับ อะไร คิดอะไรโอ้ยมันเรียกใครท่านมา เรียกใครท่านตัวผู้มาเหรอ
エレンを助ける。
โอ้โหแม่งเรียกมาไวมากอ่ะ
手間するなよ。
อืม
奴らを何匹殺そうと
เยอะไปไหนวะ
エレンを救えなきゃ意味がねえ。
อืม
俺の敵じゃ
อืม
手間するなよ。
อืม อืมไอ้เหี้ยเอ้ยได้แย่ละแย่ละ โอ้โห
エレンを返してもらうぞ。
ไอ้เหี้ย ไอ้ มึง มึงเกรียนเกินไปนะมึงมึงเออแปลว่า มึงเกรียนเกินไปแล้วมึงเกรียนเกินไปแล้ว
俺の敵じゃ。
ดีไว้แบบผมชอบอย่างนึงนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวนี้ให้ดูมันแบบมี skill แบบปลาปลาด้วยครับแบบ ปลาดาบไปข้างหน้า
悪いな。
ไอ้เหี้ยเพื่อน ไม่ทันละ
悪いな。
มิคาสะ มิคาสะตายครับ ผมขอโทษมิคาสะ
まとめて相手。
มึงไม่ต้องเอเลนเลยสัตว์
体が動かない。
มึงไม่ต้องเอเลนเลย มึงไม่ต้องเอเลนเลย มึงไปล้างแค้นเอเลนมึงไม่ถามกูเลย
俺の敵じゃない。
กูจะไปช่วยมึงทันไหม แม่งไปคนเดียวแล้วก็ไม่โดนจับ ผมไม่รู้สึกแย่เลย ช่วยเพื่อนไม่ได้ เรียบร้อยครับ เข้ามาสู่ฉาก ให้รีไว้จัดการนี่ เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
疲弊してる。
ลุยเลยมิคาสะ
動けない。殺せる。
ลุยเลยมิคาสะ มิคาสะปั๊มช้าอ้า โอ้ยรีไว้มาช่วยทัน รีไว้ขาหักครับ เรียบร้อยฮะตอนนี้นะฮะตอนนี้ที่ตอนนี้นะรีไว้ขาหักเลยฮะ เอเลนอยู่ในป่าครับ ก็คือตอนนี้แม่งเส้นเอ็นขาดหมด เอเลน โอเคได้ตัวเอเลนแล้วเตรียมตัวกลับ
多分無事だ。生きてる。
ก็คือนี่ลุกไม่ได้แล้วแบบเส้นองค์เส้นเอ็นอะไรเงี้ยบอกว่าปล่อยไว้เดี๋ยวไททันก็มากินมันแหละ
もう奴には関わるな。撤退する。作戦の本質を見失うな。
เดี๋ยวมันก็ตายในป่าอยู่ดี
自分の欲求を満たすことの方が大事なのか。お前の大切な友人だろう。
โอเคถือว่ารอดแล้ว ก็คือปล่อยไว้ฮะยังไงเดี๋ยวไททันนี้ก็โดนโดนกินอยู่ดี ถือว่าช่วยเอเลนได้แล้วกับ ร้องไห้ เรียบร้อยครับ นี่ฮะก็ตอนนี้นะครับกำลังกลับเมืองนะครับก็แบกศพ ตอนนี้มันมีตอนที่ในหนังอ่ะมันหนี มันมีมีฉากหนีเลยครับหนีไททันเลยโยนศพทิ้งมาแล้วมันจะเอาศพกลับ
エレン。
มันจะเอาศพ มันจะเอาศพกลับเมืองครับ
逃した。
คือมันจะเอาศพกลับเมืองที่แบบว่า เออจะเอาเหมือนว่าไปไปไหว้แบบไม่เหมือนทำพิธีอ่ะพิธีแบบพิธีคนตายอ่ะแต่เหมือนว่าหนักรถหนักเกินทำให้หนีไททันไม่ทันมันก็เลยแบบโยนศพทิ้งนะครับเพื่อจะได้หนีทันนั่นเป็นฉากนี้แหละที่ผมจำไม่ผิด
失敗した。今は休んで。
นะครับนี่ครับโยนแบบศพผู้พองทั้งหมดแบบทิ้งหมดเลยไม่ได้ศพกลับมาด้วย
もうじき壁につく。
น่าเศร้านะเอาจริง เนี่ย
早朝から出てったと思ったらもう帰ってきたのか。
แต่ว่าไปกันตั้งเยอะทำไมแบบเหลือกลับมาแค่นี้ ไอเอเลนแบบ เข้าใจความรู้สึกเลยตอนที่แบบออกไปรบข้างนอกแล้วแบบเหลือวันนี้แบบ
ええ、
ชาวบ้านด่าฮะ
耐えて。
ชาวบ้านแบบ เฮ้พี่ นั่นดูสำรวจนี่เป็นเหมือนแบบเอเลนตอนเด็กๆเลยอะเป็นแบบ
あんなにボロボロになっても戦い続けてるなんて。
เป็นเหมือนเราแบบชาวบ้านรุมด่าแต่แบบก็มีก็มีเด็กเนี่ยแบบทุกคนแบบนับถือพวกเราอะไรแบบคารวะแบบให้แบบความเชื่อใจพวกเราอะไรเงี้ยแต่แบบทำไมพวกเราแบบกลับทำไม่ได้ความรู้สึกประมาณนั้นนะฮะ
リヴァイ兵長殿、
แล้วแล้วแบบน้องชายผมล่ะ
娘が世話になって娘に見つかる前に話したいことが。娘が手紙をよこしましてね。父親としてはですな、
แบบ ตอบไม่ได้ครับ นี่ฮะ คือทุกคนแบบกลับมาเพื่อแบบ
あいつもまだ若えし。エルヴィン団長、
กับความสิ้นหวังครับ เอวิน
今回の遠征で犠牲に見合う収穫はあったんですか？
死んだ兵士に悔いはないとお考えですか？
คือตอนนี้ฮะ ชาวบ้านแบบเรียกร้องแบบเพื่อนแบบลูกชายฉันอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยพี่ฉันอยู่ไหน นะครับแบบ ได้แต่ความเนี่ยกลับมาเอเลนร้องไห้ครับแบบทำ
今回の壁外遠征にかかった費用と損害による痛手は、調査兵団の支持母体を失墜させるに十分であった。
ไม่สำเร็จ ก็ง่ายๆอ่ะแบบ หมดสภาพอะครับกลับมาที่นี่หมดสภาพเลย
エルヴィンを含む責任者が
ไปกันเป็นโหไปกันเยอะมากครับแต่แบบกลับมากันแค่นี้เอง
王都に招集されると同時に、エレンの引き渡しが決まった。
โอเคครับจบแล้วครับผม ได้หมดเลยไหมโอเคได้หมดเลยครับผม โอเคไว้ติดตาม part หน้าแล้วกันนะครับ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ทุกวันของผมนะครับ Attack On Titan ยังไม่จบนะนะฮะกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ